กู้เงินกับธนาคาร SCB ต่อให้ไม่มีบัญชีของเขาไม่มีแอป SCB Easy ของเขาเนี่ยมันกู้ได้จริงไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปดูด้วย แถมที่สำคัญก็คือธนาคาร SCB ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ก็คือใช้ AI แบบ 100% ในการพิจารณาสินเชื่อ ในการที่คุณจะลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ AI ในการคำนวณให้เหมือนกันนะหรือแม้กระทั่งในการที่คุณจะตอบบริการลูกค้านะครับผมธนาคารเขาจะใช้ AI ในการตอบคำถามเรา ซึ่งมันจะรวดเร็วมากๆในการให้บริการเฮ้ยมัน work จริงหรือเปล่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาคุณไปดูวิดีโอเปิดตัว เสร็จแล้วปั๊บเดี๋ยวพาไปดูสินเชื่อด้วยไปแวะดูกันสักหน่อยเผื่อใครที่ไม่ได้ใช้ธนาคาร SCB แล้วจะมาสมัครกู้เงินกับ SCB ได้ไหมคำตอบทุกอย่างอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับไปดูวิดีโอกันหน่อยดีกว่าว่าเขามีการนำเสนออย่างไรบ้างนะครับในการใช้ AI นะหรือว่าปัญญาประดิษฐ์ในการคำนวณสินเชื่อ หรือว่าพิจารณาสินเชื่อนะครับ
ก้าวใหม่ของนวัตกรรมทางการเงิน ยกระดับสู่บริการทางการเงินดิจิทัลที่เหนือกว่า ครั้งแรกกับบริการ AI อนุมัติสินเชื่อรายย่อย 100%ทำให้สินเชื่อเติบโตได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน พร้อมยกระดับประสบการณ์ลูกค้าดียิ่งขึ้น แค่สมัครผ่านแอป SCB Easy
คุณผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้โครงการนำร่องของเขาที่ให้บริการสินเชื่อคือจะเป็นอัพเงินทันใจนะซึ่งไอ้เจ้าอัพเงินทันใจเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าใครจะกู้ได้เนี่ยคุณจะต้องได้ลิงก์รับเชิญถูกไหมนะฮะไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะทันยุคนั้นหรือเปล่าแต่ว่าผมเคยทำคลิปวิดีโอให้แล้วเกี่ยวกับในสมัยนั้นต้องได้ลิงก์เชิญจึงจะสามารถสมัครได้แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมมันสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นหลังจากที่เอา AI มาใช้อ่ะง่ายยังไงไปดูฮะ
ง่ายกว่าไม่ต้องส่งเอกสารรายได้ เร็วกว่า รู้ผลอนุมัติไวสุดใน 10 นาที ดอกเบี้ยถูกกว่าสำหรับลูกค้ารายย่อยชั้นดี อัพเงินทันใจ พร้อมใช้ได้ทันที และนี่คือบริการสินเชื่อดิจิทัลยุคใหม่ ที่พร้อมให้คนไทยเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น ก้าวไปกับธนาคารดิจิทัลแห่งอนาคตที่เข้าใจและเข้าถึงทุกความต้องการของคุณ บริการ AI อนุมัติสินเชื่อรายย่อย 100%
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ <laughs> มีซุกนิดนึงนะฮะคืออนุมัติสินเชื่อรายย่อยเนี่ยนะคุณผู้ชมตรงเนี้ยตาเราก็จับจ้องตรงบริการตรงนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมุมด้านขวามือด้านล่างนะครับก็บอกว่าสินเชื่อบ้านก็มีสินเชื่อรถก็ได้นะหรือสินเชื่อธุรกิจรายย่อยก็มีนะฮะตรงนี้ไม่ได้ยกมาโดดเด่นเท่าไหร่เพราะว่าตามที่หลายคนเข้าใจก็คือเขาจะไม่ค่อยสนใจนะหมายถึงว่าคนที่เป็นแบบอย่างผมเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจสินเชื่อเกี่ยวกับบ้านอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าคนทั่วๆไปอ่ะเขาชอบสินเชื่อแบบส่วนบุคคลที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันมากกว่านะแต่ว่าเขาก็แอบขึ้นมาให้ว่ามีให้บริการอยู่นะมุมนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของวิดีโอ ในการนำเสนอของธนาคาร SCB นะครับทีนี้ในส่วนของสินเชื่อ1ตัวที่เขาพูดในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับผมก็คือจะเป็นอัพทันใจนะผมก็หาข้อมูลให้คุณเรียบร้อยนะมันจะมีอะไรได้ครบขนาดนี้มั่งมาช่องเราได้ครบทุกอย่างนะมาสินเชื่อตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะใช้ AI ในการประมวลผลแบบ 100% นะครับสำหรับเจ้าอัพเงินทันใจอย่างที่เคยบอกไปเมื่อก่อนเขาจะใช้การส่งลิงก์เชิญในการสมัครใช่ไหมครับแต่ณตอนนี้คือคุณเข้าไปเช็คได้เลยในมือถือของคุณนะการยื่นเรื่องสมัครต่างๆเนี่ยก็คือกดผ่านมือถือในแอปของ SCB Easy ได้เลยนะครับนะมาดูแบบนี้อุ่นใจมีวงเงินพร้อมใช้สำหรับทำธุรกิจนะครับก็คือประเด็นหลักๆก็คือตรงนี้เนี่ยเขาจะเอาไปต่อยอดอาชีพของเรานะครับวงเงินสูงสุดคือ1ล้านบาทนะแต่เมื่อสักครู่เนี่ยในคลิปวิดีโอมีการอนุมัติ 500,000 บาทนั่นหมายความว่าวงเงินตรงนี้คุณจะได้น้อยได้มากเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่เงินเดือนของเราอยู่ที่ statement ที่เราเดินธนาคารจะเป็นคนพิจารณาเองนะไม่ใช่ว่าคุณอยากได้1ล้านบาทแล้วคุณจะมากู้1ล้านบาทแบบนี้ไม่ได้นะครับเขาจะดูตามความที่เราส่งไหวไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้1ล้านบาทตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องได้1ล้านบาทเสมอไปนะครับต่อมาครับในส่วนของการสมัครสมัครด้วยตนเองได้ไม่ต้องส่งเอกสารแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเขามีข้อมูลของเราอยู่แล้วไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะรู้ผลอนุมัติไวภายใน10นาทีครับนี่คือถ้าเกิดว่าเอา AI มาช่วยเนี่ยประมาณ10นาทีเนี่ยรู้เรื่องนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนพิจารณาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าใช้คนในการพิจารณาเหมือนสมัยก่อนนะครับผมจะใช้เวลาประมาณสัก7วันน่ะกว่าจะได้อ่ะโอ้โหนานมากนะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นประเด็นถกเถียงที่สุดก็คือหลายคนเถียงกันว่ามีบัญชีธนาคาร SCB ไม่มีแอปสมัครได้ไหมหรือว่าไม่มีทั้ง2อย่างเลยไม่มีทั้งบัญชีธนาคารแล้วก็ไม่มีแอปด้วยเนี่ยสามารถสมัครได้ไหมตอบให้ตรงนี้เลยนะครับว่าต่อให้คุณคลิกเข้าไปดูเนี่ยนะคลิกเข้าไปปั๊บเขาก็จะบอกว่าให้คุณนะไปเปิดบัญชีกับ SCB ซิเห็นไหมล่ะเนี่ยเปิดบัญชีออนไลน์ดอกเบี้ยสูงใน 1.5% ต่อปีเห็นไหมไม่พอฮะเขาจะให้คุณดาวน์โหลดแอปด้วยเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นผมสรุปให้คุณเลยนะครับว่าคุณจะต้องมีบัญชีของธนาคาร SCB และต้องมีแอปของ SCB Easy ด้วยไม่งั้นสมัครไม่ได้เอาแบบนี้ผมฟันธงให้เลยแล้วกันนะครับสะดวกด้วยได้ไม่ต้องไปเสียเวลาคุณผู้ชมนะพอฟันธงให้แล้วปั๊บคุณจะได้ไปเปิดบัญชีแล้วก็เดิน statement กับเขานะครับจะได้มีประวัติของเขาหน่อยนะฮะหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณกู้ได้แล้วเนี่ยมันจะมีเงินสดเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ10นาทีก็เข้าแล้วนะไม่นานแต่ว่าวันหนึ่งเบิกได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทนะครับวางแผนก่อนด้วยนะอย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับตามนโยบายของทางภาครัฐนะครับผมนะแล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่มีจะไปมีอีกทีก็คือเวลาคุณผิดนัดชำระเขาน่ะมันจะผิดนัดชำระปั๊บมันจะมีดอกเบี้ยตรงนั้นแหละที่จะโดนหนักหน่อยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณได้มาแล้วพยายามวางแผนในการชำระคืนด้วยนะครับมันจะได้ครบถ้วนโอเคเนาะทีนี้ใครบ้างที่มีโอกาสนะครับเป็นผู้ประกอบการครับที่สัญชาติไทยอายุระหว่าง 20-60 ปีเดินบัญชีเงินฝากออมทรัพย์กับ SCB อย่างน้อย6เดือนนะครับก็ต้องใช้บัญชีของเขามาอย่างน้อย6เดือนนะมีการผูกยืนยันอีเมลกับแอป SCB Easy ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะส่วนขั้นตอนการสมัครต่างๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะสมัครได้ไม่ยากนะยากอย่างเดียวคือจะผ่านหรือเปล่านะอันนั้นยากหน่อยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณแบบครบในทุกมิตินะครับสำหรับในส่วนของ SCB Easy เนาะจะว่าครบทุกมิติก็ไม่ใช่อ่ะอันนี้เป็นมิติของการกู้เงินและสินเชื่อส่วนเรื่องของการลงทุนเรื่องของการให้บริการแชทบอทอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อหาโดยตรงของช่องเราช่องเราคือเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินล้วนๆนะครับเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็เดี๋ยวจะหยิบยกมาพูดให้ฟังในภายหลังนั่นเองนะครับผมนะสรุปคือถ้าจะใช้สินเชื่อของ SCB นะครับจะได้แค่ตัวเดียวตอนนี้คือนำร่องจะเป็นแอปเงินทันใจนะครับไปสมัครได้ผ่านทาง SCB Easy ก็คือในแอปมือถือนั่นแหละนะคุณต้องเปิดบัญชีของ SCB ก่อนต้องมีแอป SCB Easy ก่อนจึงจะสามารถสมัครได้นะครับพอสมัครไปแล้วปั๊บเนี่ยผลการอนุมัติเนี่ย10 นาทีรู้เรื่องนะโดยที่จะผ่านไม่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเนาะสรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ขวัญใจชาวบ้านนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ